วันนี้ใส่สีแดงมาเลยค่ะ เพื่อให้เข้ากับบริษัท SCG หรือบริษัทปูนซีเมนต์แห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆ และหลายๆ คนคงคิดว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะต้องแบบ nerd nerd แว่นหนาเตอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่จริงค่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเจอคุณพี่ท่านนี้ข้างนอกนะคะ ก็จะคิดว่าเป็นดีไซเนอร์หรือเปล่า ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์แน่นอนนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพี่โทนี่ Head of Digital Technology ของ SCG กันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่โทนี่
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามเรียนจบอะไรมา มาอยู่จุดนี้ได้ยังไงคะ
โอเค ยาวเลยสวัสดีครับ ก็ชื่อโทนี่นะครับ ตอนนี้ก็ตำแหน่งก็คือ Head of Digital Technology นะครับ ก็จะจริงๆ ก็จะดูโปรแกรมเมอร์ทั้งหมดแล้วกัน ถ้าเป็นภาษาทั่วไปคือดูโปรแกรมเมอร์ทั้งหมด รวมถึง DevOps ด้วยนะครับ ก็เรียนจบอะไรมาก็เรียนเรียนจบ Software Engineer
Software Engineer
ทั้งปตรีปโทเลย
ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานที่อื่นก่อนแล้วก็ค่อยมา
ใช่ครับทำสตาร์ทอัพมาก่อน
อ่าทำสตาร์ทอัพมาก่อน
ทำสตาร์ทอัพมาก่อนทำสตาร์ทอัพมาโอ้หลายหลายสิบปี ไม่ถึงหลายสิบปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
เพิ่งมาจอยที่นี่ได้เพิ่งครบสามปีเมื่อเมื่อวาน
แล้วอย่างนี้เนี่ยองค์กร SCG เป็นองค์กรที่ใหญ่มากมีพนักงานทั้งหมดประมาณกี่คนคะ
ตอนนี้มีห้าหมื่นกว่าคนครับ
ห้าหมื่นกว่าคนและเป็น
ทั่วโลก
ทั่วโลกและเป็น dev ทั้งหมดกี่คนคะ
ต้องบอกว่าแยกนี้ก่อน SCG เนี่ยมีสาม tower หลัก
อือฮึ
tower tower แรกก็คือเป็น ซี บี เอ็ม คือของเราเนี่ย
อือฮึ
อ่าก็มี สามหมื่นกว่าคนนะครับพนักงานทั้งหมดนะแล้วก็มี
อือฮึ
packaging แล้วก็มี chemical ของเราก็จะดูเทคโนโลยีทั้งหมดของ ซี บี เอ็ม ตอนนี้ developer ที่มีในเมืองไทยตอนนี้มีประมาณเจ็ดสิบคน แต่ยังไม่รวม discipline อื่นนะ เช่น design เอส เอ บี เอ ยังมีอีก แต่ถ้าเฉพาะ developer เนี่ยประมาณเจ็ดสิบคน
ก็แยกไป
แล้วก็มีที่อินเดียด้วยอีกประมาณห้าสิบ
โอ้แสดงว่ามีโครงการเกิดขึ้นเป็นร้อยโครงการหรือเปล่าคะถึงต้องใช้ dev เยอะขนาดนี้
เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก เฉพาะ ซี บี เอ็ม นี่เยอะมากเลย
ซี บี เอ็ม ย่อมาจากอะไรนะคะ
Cement Building Material ครับ
Cement Building Material นะคะ แล้วโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่นี่เขาใช้ภาษาอะไรกันคะ
อ๋อของเรานี่ค่อนข้างหลากหลายนะ ต้องบอกว่าก่อนที่พี่มาเนี่ยก็จะมีภาษาตั้งแต่ C Sharp
อือฮึ
อ่า พี เอช พี อ่ามี ดอท เน็ต แต่ตอนนี้เราพยายามคอนโซลแต่ว่าอยากให้น้องเขียนในทุกภาษานะ คือต้องบอกว่า
อืม
developer เนี่ยต้องมี mindset ที่เหมือนจอมยุทธนิดนึง จอมยุทธคือบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักดาบเนี่ยเราก็เหมือนว่าถ้าเกิดเรามีดาบเนี่ยต่อสู้ได้แต่ถ้าเป็นจอมยุทธเนี่ยเราหักกิ่งไม้มาต่อสู้เป็นดาบแทนได้
อ่าฮะ อืม
ก็เหมือนว่าถ้าเกิดเราเป็นบอกว่าเราเป็น
อืม
Java developer ครับก็จะทำได้แค่ Java ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็น
ใช่
developer เนี่ยวันไหนที่เราเจอภาษาใหม่เนี่ยเราก็พยายาม apply ให้มันใช้ได้ อ่าแต่ว่าความเชี่ยวชาญก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
อ่าแต่ว่า developer ต้องมี mindset ประมาณนี้
คือมี full stack เลย แทบจะมีเกือบๆทุกภาษาที่ใช้
ใช่ใช่ครับแต่ว่าจริงๆ เราจะใช้หลักๆ ก็จะเป็น Node เจ เอส กับ Python
อืม Python แล้วอย่างนี้เนี่ยมีการพัฒนาหรือยกระดับบุคลากรในองค์กรยังไงคะ
การ training ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า training แรกเนี่ยถ้าเกิดน้องเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอพี่อยู่คนหนึ่งแต่วันนี้เขาไม่เขาไม่ได้อยู่นะวันนี้ก็จะอ่าจะดูเรื่อง Agile process
อืม
ดูว่า process เราทำยังไงเรื่อง Git flow เรื่องการ deployment ยังไง ก็จะมาอยู่กับพี่ครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จากนั้นมันก็กระจายไปที่หน้างาน
อืม
อันนี้คือ training แรกๆ อันที่สองก็จะเป็น training กันเองเราจะมี town hall เนื่องจากว่าคนเราเริ่มเยอะเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีอยู่
อืม
ยี่สิบ คนตอนนี้มัน เจ็ดสิบละต่อไปอาจจะมีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเราต้องเติบโตแบบ
ใช่
community
อา
อ่า community ก็คือว่าพี่สอนน้องน้องสอนพี่อะไรเงี้ยช่วยช่วยเหลือกัน อันนี้คือภายในเนาะถ้าเกิดว่าเป็นภายในอีกแบบหนึ่งที่แบบ
อืม
formal หน่อยเราจะมีคลาสให้เรียน
อืม
คลาสเนี่ยต้องบอกว่าเราจะเรียกว่า D class ต่างๆ คือ D มันมาจากคำว่า Digital Office นั่นแหละ
อา
เราก็เลยบอกว่าเราเนี่ยเป็น doer เพราะฉะนั้น doer ต้องดูดี
อาใช่
เพราะฉะนั้นคลาสต่างๆขึ้นด้วย D ต่างๆก็เป็น D class ก็จะเป็นการ train กันภายในอาจจะเชิญคนอื่นมาพูดมาบรรยาย หรือส่งไปเรียนต่อก็มี หรือส่งไป take course ต่างๆใช่ใช่
คือให้ทุนไป take course เลยแล้วก็กลับมาสอนคนอื่นในองค์กรต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อยากให้มาแชร์ต่อ
แล้วอย่างนี้เนี่ยหัวใจหลักขององค์กร เอส ซี จี คืออะไรคะ
หัวใจหลักหมายความว่ายังไงเอ่ยหมายความว่าคนที่ทำให้ขับเคลื่อนได้จริงๆอ่ะคือพนักงาน
ว่า ใช่
คนเนี่ยเป็น
อืม
resource ที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรให้ความสำคัญกับคนมากที่สุด
อืม มีการยกระดับองค์กรยังไงคะ มีกลยุทธ์อะไรแนะนำองค์กรอื่นที่กำลังจะเติบโตอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า เอส ซี จี แต่ว่าแนวทางนี้จะช่วยให้องค์กรของคุณเติบโตไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างก้าวกระโดดค่ะ
ต้องบอกว่าคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะ
อืม
อ่าเพราะคนเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันเป็น resource ที่ที่ค่อนข้างหายากและมีความสำคัญนี่คนนี้สำคัญ อีกอันหนึ่งเราต้องทาน transform คนก่อนเรื่อง mindset เรื่องอะไรต่างๆเสร็จแล้วเราก็มี
อืม
tool เรื่อง process มาช่วย
อืมอืม
บางทีอาคารจะบอกว่า process มันเยอะนะบริษัทใหญ่ๆแต่เอาจริงเราก็พยายาม lean process อยู่ ให้มันกระชับให้มันไวให้มันเดินได้ไว
อืม Lean Process ตอนนี้ทำอะไรกันบ้างคะในการ Lean Process เนี่ยค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่การคิดโปรเจกต์เลย
อืม
เนื่องจากว่า Digital Office เนี่ยรับผิดชอบอยู่สามเรื่อง
อือฮึ
ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องหลักแต่มันคือเรื่องของการ transform
อ่าอ่า
อ่า transform เนี่ยดูดิสาม area เลย
อืม
area แรกก็คือ core business
อืม
คือ business เดิมๆที่มันมีอยู่อย่างเงี้ยเราอ่าเราทำยังไงให้มันดีขึ้น
อืม อืม
ถ้าเกิดฝั่งนี้เป็นซ้ายอีกฝั่งก็เป็นขวาก็คือแบบ new business เลยก็ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เหมือน incubate มันเลยขึ้นมาไงอีกอันนึงก็เป็น adjacent ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราดู developer เราไปเป็นทุกสาม area เลย เพื่อทำให้ process มันดีขึ้น
อืม
เพราะมันแต่ละโหมดจะไม่เหมือนกันนะคือสมมติถ้าเกิดว่าเป็น new business เราต้อง test ใหม่ๆเงี้ยเรากำลัง validate อยู่อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าโหมดแบบ quick and dirty mode
Quick and dirty mode
อ่าก็คือว่าเราก็ทำอะไรไวๆเพื่อเอาไป test ให้ไวมากขึ้นอ่าถ้าเกิดว่าเป็น core เนี่ยเราต้องเน้นความปลอดภัยละ core หรือ adjacent เนี่ยเน้นความปลอดภัยแล้วก็เน้นสเกลหมายความว่าเราต้องมี process ที่ทำให้สเกลได้ได้ดีขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยสูง
อืมคือ
มันจะเป็น engineering process
เราต้องแยก process ก่อนว่ามันอยู่ในช่วงไหน
ช่วงไหน
ช่วง test คือ quick and dirty
Quick and dirty
ถ้าอะไรที่มั่นคงปลอดภัยแล้วเราต้อง save ให้ stable แล้วรอ growth ต่อไป
ให้มันเป็น ใช่ให้มันเป็น engineering process ให้มันชัด คือต้องบอกว่า product ถ้าใครไปอ่านหนังสือ Zone to Win นะ มันแบ่ง product เป็นสี่โซนใช่ไหม
Zone to win
อ่า Zone to Win ก็คือไอ้โซนแรกเนี่ยก็คือว่าเรา validate อยู่อะเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่มันไวที่สุดเพื่อไปทำบางทีอาจจะไม่ต้องโค้ดก็ได้นะ
อืม
อาจจะไปแบบเจอแบบว่าอย่างแพลตฟอร์มแบบอ่า Magento WordPress หรืออะไรที่มันให้มันให้มัน test ไปก่อนได้
อ่า
เอาแบบไวๆเพื่อ validate ก่อน เพราะบางทีมันใช้แบบสองเดือนโอ๊ยไม่คุ้มละลบทิ้งทั้งหมด
อืม
เอา developer มาทำสามเดือนเนี่ยมันเอาไปแล้วอ่า
อืม ไม่คุ้มอืม
หรือถ้าเกิดว่ามันขึ้นโซนที่แบบเป็น traction เนี่ยมันต้องเริ่มสเกลเนี่ยต้องมี developer เข้ามาช่วยแล้วแต่อาจจะมี tool อื่นเข้ามาอ่า
ใช่ อืม
แต่ถ้าเกิดอีกอันหนึ่งก็เป็นพวกของสเกลกันนี้ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยละอีกอันหนึ่งคือ sustainability ก็จะเป็นแบบที่มันต้องมีความปลอดภัยสูง
อืม
process จะต้องหนัก อันนี้จะต้องแยกกัน ถ้าเกิดเอามา mix กันเมื่อไหร่เนี่ยพัง
มันก็จะปนกันมั่วซั่วทำงานกันไม่มีระบบ
มัวหมด developer ก็จะเหมือนกันก็ต้องแยกโซน
และตัว developer เองนี่ได้ข่าวว่าต้องมี T shape T shape นี่คือยังไงนะคะ
T-shape คือต้องบอกว่าเราอะ Digital Office เราเนี่ยเน้นให้ทุกคนเป็น T-shape บางคนอาจจะแซวว่าเป็นเป็ด
อืม เออใช่แบบทำอะไรได้หลายๆอย่าง
คือทำอะไรก็ได้เป็นหลาย ๆ อย่างไงแต่ไม่เก่งทุกอย่างแต่จริงๆก็ไม่ใช่อย่างนั้น คือ T-shape ถ้าเกิดเป็น
อืม
tech เนี่ยอย่างน้องๆที่เป็น tech เนี่ยก็คือตัว T หางตัว T เนี่ยลึกทางด้าน tech
อืม
อ่าแต่อีกสองฝั่งที่เขาควรจะรู้บาร์ของเขาเนี่ยเขาควรจะรู้ business ด้วยควรจะรู้ดีไซน์ด้วย ถ้าไม่งั้นก็คุณก็เป็นโปรแกรมเมอร์ที่คุยคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ใช่
อ่าคนที่เก่งมันต้องคุยคนรู้เรื่องด้วยนะเพราะเขาจะได้สื่อสารต่ออ่านี่ความสำคัญเหมือนกันถ้าเป็นดีไซเนอร์หรือเป็น
อืม
business หางตัว T ของเขาก็ต้องเป็นหาง business ที่ลึกใช่ไหมแล้วก็เป็น
ใช่
tech กับดีไซน์แต่ถ้าเป็นดีไซน์ก็จะเหมือนกันก็เป็นหางดีไซน์ค่อนข้างลึก แล้วก็ต้องคุย business กับ tech รู้เรื่อง
และอย่างนี้เนี่ยได้ข่าวว่าโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ย soft skill จะไม่ค่อยเก่งทาง SCG มีการพัฒนา soft skill ของเหล่าเหล่าโปรแกรมเมอร์ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าสมัยก่อนเป็นทุกคนเห็นไหมสมัยก่อนที่แบบว่าไอ้พวกโปรแกรมเมอร์ใส่แว่นหนาๆอยู่หลังห้องไม่คุยใครคุยไม่รู้เรื่องเต็มที่จะกินมาม่า
เออ อ่าเพราะเขาคุยกับคอมอย่างเดียวตลอด ใช
หน้าคอ่มอะไรเงี้ยจริงการพัฒนาแรกเลยเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราเป็น community ใช่ไหมเราอยาก engage ให้น้องๆได้เขาเรียกว่าบางทีก็ขึ้น
อืม
town hall ได้พูดได้ได้เสนอสิ่งที่เขาอยากเสนอได้แชร์คนอื่น
อืม อืม
แชร์จากกลุ่มของเขาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีมันเขินไง
อืมอืม
ที่จะไปแชร์คนอื่นแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเขาแชร์ในกลุ่มเขาเขาเริ่มแบบมี power ละอ่าจากนั้นมาเขาเริ่มมั่นใจขึ้นเขาทำอะไรได้ลึกขึ้นกว้างขึ้นเขาก็สามารถแชร์กลุ่มอื่นได้ อันนี้เป็นการพัฒนาแบบแรกเลย อีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะมี เรามีทีมที่ดู resource อะ
อืม
ทีมพัฒนา resource ของเราเนี่ยก็จะไปดูว่าน้องๆเนี่ยขาดมุมไหน อาจจะมีถึงขั้นส่งไปไปเรียนเพิ่มหรือว่าส่ง
อืม คือเหมือนมีเอชอาร์ คอยสแกนด้วยอีกทีหนึ่งหรือเปล่าคะ
อ่าจริงๆไม่ใช่ เอช อาร์ จริงเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนา resource ของ Digital Office เลย
อ่า
จะเป็นทีมที่แยกมาจาก เอช อาร์ อีกทีหนึ่ง
อืม และอย่างนี้เนี่ยคนแบบไหนที่เป็นสเปคของ เอส ซี จี อยากได้โปรแกรมเมอร์แบบเนี้ยเข้ามาทำงาน
อืม
ต้องเป็นยังไงคะ
เมื่อกี้ตอนแรกเกริ่นด้วยนะมันจะมีอยู่สามอย่างหลักๆอ่าต้องบอกว่าเราเราเรียกตัวเองว่า
อ่าฮะ
We Do We Do คือมาจาก We Digital Office เนี่ย
อืมอืม
เวลาเราเราทำหรือว่ามีคนภายในที่เข้ามาเนี่ยบอกว่าเราเป็น doer
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้น doer ต้องดูดีอ่าการดูดีมีสามอย่างมีสามอย่างแล้วกันอันแรกก็คือหนึ่ง
อือฮึ
mindset ดีก่อน
mindset
mindset ดีเพราะฉะนั้น mindset เปิดทุกอย่าง mindset ดีมันจะสามารถต่อยอดไปทางอื่นได้นะครับอีกอันหนึ่งก็ต้องเป็น
อืม
skill set ดีด้วยบางคน mindset ดีแต่ skill set ยังไม่ผ่านก็ต้องฝึกนิดนึงอ่าเพื่อให้มันเข้าเกณฑ์เพราะว่า developer เนี่ยเขาจะมี level ของเขานะ
อืมอืม
เพราะนั้นก็จะมี hard skill set เพราะนั้น hard skill set ต้อง match
อื
อ่านะครับใน
ม
segment อื่นก็เหมือนกันอาจจะเป็น designer เอส เอ บี เอ หรือว่า project manager เขาจะมี hard skill set ของเขาเหมือนกัน
และตัวที่สามล่ะคะ
contribution ดี
contribution ดีคือการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี
ใช่บางคนก็อย่างที่ เอส ซี จี สสมัยก่อนหรือสมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือเขาบอกว่าต้องเก่งและดีมันเก่งอย่างเดียวมันไปไม่ได้มันต้องดีด้วย
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้น doer ก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณ
่
skill set ดี mindset ดีแล้วเนี่ยคุณต้อง contribution ดีด้วย
แล้วเรามีวิธีการสแกนเขายังไงคะ อย่างเช่นวันนี้มีคนอยากสมัครงานกับ เอส ซี จี และสมัครได้ทางไหนคะ
อ่าจริงๆเราก็จะมีลิงก์เดี๋ยวฝากไป
อ่า เดี๋ยวฝากลิงก์มาให้นะคะ
อ่ามีลิงก์อ่าเดี๋ยวฝากไปก็จะอันแรกเนี่ยคือมันจะมีการสแกนหนึ่งเราจะคัดเลือก ซี วี ก่อน
คัด ซี วีหนึ่ง
อ่าจริงๆเราก็อยากจะให้เขียน ซี วี มาให้ดีนะ ซี วี ที่ดีเนี่ยคือต้องบอกว่าเราทำอะไรมาบ้างมี contribution อะไรบ้างมี mindset ยังไงอะไรเงี้ยแค่นี้พอก็ได้เราคัดหรือบางทีเราก็ส่งข้อสอบให้ไปทำน้องจบใหม่บางที ซี วี ยังไม่มีไงยังไม่รู้ต้องเขียนยังไงใช่ไหม
อ่า ใช่
มาสมัครแล้วส่งข้อสอบให้ทำเข้ามาได้สองแบบหรือมาสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็ส่งไปทำข้อสอบทีหลังหรือว่าทำข้อสอบก่อนแล้วมาสัมภาษณ์ได้
อ่า ข้อสอบยากไหมคะ
โอ้ยจริงง่าย
ยังไงมีโจทย์ตัวอย่างไหมคะ
มีโจทย์ตัวอย่างขำๆก็จะมีให้ทำทั้ง back end front end แล้วก็ DevOps
อ่า
อ่า back end ก็จะให้แบบว่าลองเอา Google Map มาในระยะทางไหนที่มันใกล้ที่สุดดีที่สุดเพราะอะไรลองเขียนโปรแกรมมาโชว์หน่อย
อืม
เป็น back end feed มาอย่างเงี้ยสนุกสนุกแล้วก็เอาไป
อืม
display ใน front end ยังไงอ่านี่ก็มันจะวัดเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย
อืม วัดตรรกะด้วย
มันจะวัด logic
อ่า
ความถูกต้องครบถ้วนแล้วก็วัดเรื่องความคิดสร้างสรรค์
อ่าอย่างนี้ก็คือเราสามารถสแกนคนมาได้เบื้องต้นตั้งแต่ตอนรับสมัครละ
อ่า เบื้องต้นใช่ เราจะมีสามรอบอะ
แล้ว อยากรู้ โอ้ สามรอบเลยเหรอคะ คือส่งข้อสอบอะ
แต่สามรอบไม่ไม่หนักไม่หนัก
ข้อสอบให้ทำสามรอบหรือว่า
ข้อสอบรอบเดียว
ข้อสอบรอบเดียว ซี วี แล้วก็สัมภาษณ์
ใช่
อย่างนี้เนี่ย ตั้งแต่คัดเลือกอะ เลือกเยอะขนาดเนี้ย เงินเดือนขนาดไหนคะ อยากรู้
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่เราเลือกเยอะเนี่ยต้องบอกว่า คนเขาก็อยากมาสมัครเยอะใช่ไหมเราก็ต้องคัดเลือกคนที่มัน match กับเรา บางทีเขาอาจจะเก่งมากแต่อาจจะไม่
อืม
match กับเราก็ได้อย่างนี้เราก็ต้องเลือกเพราะขาเข้าสำคัญที่สุด
อืม อืม
เพราะเกิดเราไม่กรองขาเข้าอ่ะขาที่แบบต้องต้องอยู่ต่อเนี่ยมันจะลำบาก
อืม
หรือว่าสมมติถ้าจำเป็นเราต้องให้น้องคนนี้ออกไปมันก็จะโอ้โหน่าเสียใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น่
ใช
ขาเข้าสำคัญที่สุด ถ้าถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ขอตอบเป็นกลมๆ
ได้
มันก็จะมีน้องแบบเลเวลแรก ๆ เลยนะครับ ก็ประมาณสามสิบสี่สิบ
สามสิบ บาท สี่สิบ บาท
หรือบางคนอาจจะเกินกว่านั้นถ้าเกิดอ่าเรียกว่าแบบเป็น
<laughs>
top talent นะ
อ่า
อ่าแล้วก็peak peak ก็ไม่เรียกว่า peak แล้วกันมันมันไม่ได้ limit
ไม่มี limit ด้วย
ก็ ร้อยอะไรอย่างเงี้ยหลักร้อยขึ้น
ต่อเดือน
อืม
เด็กจบใหม่รับไหมคะ
รับ
เด็กไม่จบตรงสายมาไม่ได้จบวิศวกรรมซอฟต์แวร์
อันนี้สำคัญเลย เด็กที่ไม่ตรงสายนะ หรือแม้ไม่จบเนี่ย แต่คุณมี skill set ที่ผ่านมี mindset ผ่าน เราก็รับ
รับหมดนะคะ เพราะว่าพี่โทนี่คิดว่าตอนนี้โปรแกรมเมอร์ตลาดในประเทศไทยขาดแคลนขนาดไหนคะ เราถึงไม่ได้กรองกรองเรื่อง certification หรือว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบการศึกษา
คือต้องบอกว่าสมัยนี้แล้วกันนะมีคนเขาแซวๆบอกว่าจริงๆอ่ะพ่อของเด็กจริงๆ ก็คือ Google กับ YouTube แล้วแหละ
เออ
อ่าแล้วครูจริงๆก็คือพวกนั้นไม่ใช่อาจารย์หรอก เพราะฉะนั้นการที่มันไม่ตรงสายเรียกว่า hard skill มันเปลี่ยนได้ไวมาก พรุ่งนี้
อืม
สอง ปีมันก็ hard skill ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาใช่ไหม
อืม
โปรแกรมภาษาใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันดีคือ logic มันต้องมี
อืม
แล้วอันอื่นเรียนเสริมได้ เรียนเสริมไปพัฒนาเองได้ ทุกอย่างมันถูกแชร์หมด เพราะฉะนั้นมหาลัยมันอาจจะยังไม่ได้ได้ตอบโจทย์ตรงนี้ไง
อืม
นะเพราะแต่ว่ามหาลัยก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนา logic พัฒนาการเข้าร่วมอยู่กับคนอื่น
อืมก็คือตัวข้อที่สามเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
collaboration เนี่ยผ่านถ้าเกิดว่ามาจากมหาลัยกับตัวพัฒนา logic มหาลัยช่วย train มาหมดแล้ว
อืม
แต่ที่เหลือคือถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนมหาลัยไม่ได้เรียนตรงสายมันคือ
ใช่
talent ของคุณก็ได้
อืม
แล้วภาษาใหม่เนี่ยเปลี่ยนทุกๆกี่ปีคะที่นี่มีไหมคะ
โหตอบยากเลยอ่ะอ่าถ้าเกิดที่เนี่ยมันก็จะมีภาษาที่เราใช้อยู่แล้ว เรียกว่าต้องเริ่ม maintain ไว้เนาะอย่างพวก Java พวก C Sharp อะไรเงี้ย maintain ไว้แล้วเราใช้อยู่เพราะระบบมันใหญ่อาจจะไปรื้อทั้งหมดคงลำบากถ้าใหม่ๆเนี่ยก็จะมีพวก
อืม
Node.js นะครับแล้วก็จะมีพวก
อืม
Python ก็ไม่ใหม่จริง Python ก็อยู่มานานแล้วแต่ Python มันค่อนข้างหลากหลายไงอ่ามันใช้ได้เยอะ
ใช่ อืม
อันนั้นก็ยังอยู่อยู่ พี เอช พี ก็ยังมีเลย
เออแล้วอย่างนี้เนี่ยคนแบบไหนที่ SCG ไม่อยากรับ ไม่ต้องมาสมัครก็ได้
ต้องคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วก่อนนะ
อา
เก่งที่สุดในโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเก่งที่สุดในโลกมันไม่มีจริงนะ
อืม
เพราะเกิดว่าคำว่า hard skill บอกว่าเก่งเนี่ยอีกสองปีมันเปลี่ยนคุณก็ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ถูกไหมครับพรุ่งนี้มันก็ไปหาที่อื่นได้ให้เหมือนจะเป็น mindset ที่ปิดตัวเองอะ
อืม
ถ้าปิดตัวเองก็จะอยู่ร่วมคนอื่นไม่ได้พัฒนาตัวเองยากอันเนี้ย
อืม
เราก็ต้องบอกตรงว่าอาจจะไม่ได้อยากได้
อืม
แต่ถ้าเกิดมาพร้อมเปลี่ยนแปลงพร้อมเรียนรู้
มี
Mindset ดีมาเลยมาคุยกัน
อา แล้วมีสวัสดิการอะไรดึงดูดใจไหมคะ
สวัสดิการนะครับจะเป็นบริษัทเหมือนบริษัทใหญ่ทั่วไปนี่ของตัวนิดนึงก็จะมีค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมที่ที่เราค่อนข้างเยอะยิบย่อยมากเลย
อืมๆ อืม
รวมไปถึงครอบครัวหรือพ่อแม่
อืม พ่อแม่สามารถรักษาพยาบาลฟรีได้ด้วย
ใช่ใช่ก็มีมี limit ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะลูกเมียอะไรเงี้ยเขาบอกงี้นะแล้วก็อะไรนะก็มีโบนัสแหละ
อา อืม โบนัส
ก็ไม่บอกไม่บอกว่ากี่เดือนเพราะมันจะไม่เท่ากันมันจะมี
อา ใช่แล้วแต่
fix bonus
แล้วแต่ปี
อ่ามี fix bonus แล้วก็มี performance bonus
แล้วตอนนี้เปิดรับสมัครตำแหน่งไหนบ้างคะ
คราวนี้ developer รับอยู่
Developer รับ
อ่าก็จะเป็น contract เริ่มต้นสามเดือนหลังจากนั้นมาก็ถ้าเกิดผ่านก็เหมือนกับเราผ่านโปรใช่ไหมพอผ่านโปรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขยายไปเป็นหกเดือนหนึ่งปี
อือฮึ
แต่น้องที่ผ่านมาส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์ปกตินะก็ยังไม่มีใครให้ได้ออกไปไหนเลยก็ยังอยู่กันยาว
อืม
เพราะฉะนั้นเราขยายตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
มีมีรับ outsource ไหมคะ
นั่นแหละเขาเรียกเป็น outsource ก็เหมือนเป็น contract เป็น
อา
outsource
อ๋อ
แล้วก็ work from anywhere นะ
ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันก็ได้
ไม่ต้อง อาจจะมีบางครั้งมาเจอกันบ้าง physical อยากเจอฮะไม่ได้เจอกันนานอยากเจอแต่จริงๆน้องอยู่เชียงใหม่อยู่พัทยาอยู่ภูเก็ตเงี้ยถ้าเกิดมาสมัครงานเราเงี้ยสัมภาษณ์ก็ยังไม่ต้องมานะออนไลน์
อา Zoom เอา
Zoom ตอนนี้ก็ใช้ Microsoft Teams จริงๆก็ Zoom ก็มีบางครั้งบางบาง
อืม
third party เขาจอยก็อยู่ที่ที่ไหนก็ได้ ทำงานไม่ได้ fix เวลาด้วย
ขอแค่ให้ project นั้นเสร็จ
ใช่เราวัดกันที่ result
อ๋อที่ result แล้วอย่างเงี้ยสมมติว่า result ไม่ผ่านตามงานไม่ได้ไม่ส่งงานจัดการยังไง คะ
bye bye
บ๊ายบายเลย
จริงๆเราก็มีเตือนแหละแล้วก็มีมี
มี warning ไหม
warning แหละคงไม่ได้บอกว่าเอ้ยอยู่เฉยไปเลยเพราะบางคนเนี่ยเนื่องจากเราไม่เจอเขาใช่ไหม
ใช
เราจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยเขาติดปัญหาอะไรอยู่
่ อืม
ถึงบอกกันเรื่องคนมันสำคัญมากพอเริ่มเริ่มเจอปัญหาแล้วเริ่มให้
อืม
assess แล้วทีมที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยก็ต้องเริ่มคุยกับน้องแล้ว
อืม
ทีมพัฒนา resource ก็ต้องคุยกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็จะอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้เตือนด้วยซ้ำนะก็อาจจะเป็นแบบไปช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำว่าเขาเกิดอะไรขึ้นหรือบางทีก็อาจจะอาจจะเตือนก็อาจจะเตือนสองครั้งแล้วก็ค่อยค่อยว่ากัน bye bye อาจจะไม่ได้ match อะไรเงี้ยเพราะบางคนอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้เพราะ
อืม
work from anywhere ไง
ใช่มันคุมตัวเองยากนะเห็นเตียงนอนก็งานหรือเตียงดีสักพักหนึ่งแล้วกันยาว
เออ แต่ส่วนใหญ่อะ developer จะมี mindset ที่แบบว่าเหมือนเล่นเกมอะ
อา
พออยู่กับคอมต้องโปรแกรมแล้วมันติดอะบางทีอันนี้ก็เป็นผลเสียกับน้องๆบางคนนะที่แบบโค้ดแบบสองวันติดไม่หลับก็มีอย่างเงี้ยก็ต้องบอกให้น้องใจเย็นก็จะหาวิธีให้เขา
โอ้โฮ
balance ตัวเองนิดนึง
ต้องคอยเบรกเขาด้วยนะบางคน
อ่าวาง balance เขานิดนึงแต่บางคนพี่ผมขออีกหน่อยแต่ว่าแต่ขออีกหน่อยก็ต้องบอกให้งั้นพรุ่งนี้เราควรจะหยุด เพราะฉะนั้นเราเพื่อ
อืม
result มันผ่านไปแล้วเราวัด result เราได้เราโกแล้วบางคนที่เป็น outstanding ก็จะได้แบบเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหมแต่บางทีเยอะกว่าเพื่อนอย่างที่บอกไงต้องสอนเพื่อนทำยังไงให้ทีมมันดีด้วย
อืม เออเพราะมันทำคนเดียวไม่ได้หลายๆอย่างมันต้องเอามา synchronize กัน
ใช่มันต้องเป็นทีม ถึงบอกว่าต้องโตแบบ community
อืม
ต้อง respect each other
แล้วอย่างนี้เนี่ยอยากให้พี่โทนี่แนะนำองค์กรอื่นๆหน่อยค่ะว่าในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ในช่วงที่หาคนถือว่าช่วงนี้หาโปรแกรมเมอร์ยากไหมคะ
ก็ยังยากอยู่นะก็จะโอเคอาจจะมีบางบริษัทที่เขาปล่อยคนมาเพราะเขาไม่ไหวใช่ไหม
อ่าท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
อ่าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ก็แต่ก็ยังยากที่แบบว่าเวลาผ่านสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอยากให้พี่โทนี่แนะนำบริษัทอื่นหน่อยค่ะว่า
บริษัทเอาจริงไม่กล้าแนะนำนะคือต้องบอกว่าเราก็มีpractice ของเราที่เราพยายามปรับปรุงอาจจะแชร์ให้ฟังแล้วกัน
อืม อ่าค่ะ
ว่าเราก็ resource เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พัฒนา resource เราพัฒนา process เรา process ก็จะช่วย resource เรา
อืม
แล้วก็พัฒนา resource ให้สำคัญอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเดินได้ไวขึ้นแล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลง
สมมุติวันนี้น้องเข้ามาเป็น just programmer หน้าใหม่เขาเรียกว่าอะไรความก้าวหน้าของทางอาชีพโปรแกรมเมอร์ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆถ้าโปรแกรมเมอร์เนี่ยเราจะมีประมาณสี่เลเวลถ้าถ้ายังไม่นับที่แบบว่าเลเวลสูงกว่านี้นะครับสี่เลเวลก็มี
อ่าฮะ
Associate แล้วก็มี Developer นะครับแล้วก็จะมีแบบ Lead Developer แล้วก็เป็น Senior Lead Developer
อืม
นะครับแต่จริงๆอ่ะข้างในนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นสี่อันก็จะมีย่อยกว่านี้เพราะมี skill set ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอันนี้เรียกว่าเพิ่มขึ้นแล้วกัน
อืม
อย่างเช่นว่าเราจะมีถ้าเป็น
อืม
developer เนี่ยก็จะต้องเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ควรจะรู้หลักๆก็มี สาม อัน ก็คือ หนึ่ง ก็จะเป็นพวก engineering process ทำไง process ดีโค้ดดีนะ อีกอันนึงก็เป็นเรียกว่า tech related ไม่ได้โค้ดอย่างเดียวนะเราต้องรู้อย่างอื่นด้วยต้องรู้ cloud
อืม
ต้องรู้อันนี้ความปลอดภัย security เป็นยังไง ต้องรู้ยู
อืม
เอ็กซ์ ระดับหนึ่งอ่าอีกอันหนึ่งคือ
อืม
visionary คือการที่เราแบบว่ามองไปข้างหน้าว่าเป็นยังไง
อืม อืมมี vision ด้วยในตัวเอง
อ่า ใช่ ก็จะมันจะมี skill set ของมันอยู่
อืมตอนนี้มีเปิดรับ dev มี เอส เอ บี เอ อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอส เอ นี่ยังเหลือน้อยละก็ยังรับอยู่ เอส เอ บีเอนี่ยังรับอยู่
กี่ตำแหน่งคะ
ใช่
ตำแหน่งกี่ตำแหน่งดีคะ
อ่า เอส เอ บี เอ น่าจะเหลือ สองสามตำแหน่งนะประมาณนี้แล้วก็ไม่ไม่เยอะแล้วก็พี
อ๋อสองสามตำแหน่ง รีบส่งเข้ามาค่ะ
เอ็ม ก็ยังเหลืออยู่
พี เอ็ม กี่ตำแหน่งคะ
พี เอ็ม ก็เหมือนกันสองตำแหน่ง เพราะว่ามาเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็ Tester มั้ง Tester ก็เหมือนกันสองตำแหน่ง
Tester คือทำอะไรคะ
ก็ test เลยครับ
Auto test เอา tester
ใช่ tester คือจริงๆ ต้องบอกว่า pipeline เราเนี่ยเราจะทำ automate มากขึ้นนะแต่การ
อืม
test โดยคนก็ยังสำคัญอยู่ เพราะคนก็ต้องคิด
อืม
test case
อืมเพื่อไปสอนให้คอมพิวเตอร์ไป test คนอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญมาก
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็ developer นี่รับอยู่แล้ว developer นี่รับสาม area เลย คืออย่างที่บอกเมื่อกี้มันแบ่งเป็น inno innovation developer ใช่ไหมก็จะแบบพวก quick and dirty mode เก่งได้ด้วยตัวเองทำจบด้วยโปรเจกต์ด้วยตัวเองอันนี้ต้องมาแน่นอน
อืม
อีกอันหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่า production developer พวกนี้ก็จะทำ engineering process ค่อนข้างจ๋าเลยต้อง process ต้องดีต้องแน่น แล้วก็เขียนโค้ดแบบต้อง robust พร้อมสเกลอีกอันหนึงก็เหมือนพวก
อืม
enhance นะครับ คือสมมติเราทำโปรเจกต์เสร็จไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมี developer บางคนที่ไม่อยากดูโค้ดต่อ ไม่อยากดูแลโค้ดคนอื่นก็แต่บางคนก็ชอบไง
อ่า อืม
ชอบไปปรับปรุงตรงนี้ให้มันดีขึ้นแต่เนี้ยก็จะมีเราแบ่งเป็นสาม area เลย
อืมก็แล้วแต่ว่าใครเหมาะที่จะอยู่ area ไหนแล้วก็จะพัฒนาเขา
หมุนได้ด้วยนะ
คือลองลองมันนี้สิลองมันนี้สิได้ด้วย
อ่าใช่ ใช่ แต่คงไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์คงไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องมี period ของเขา
อาจจะเป็นเดือนหรือว่าสองสามเดือนอย่างนี้เหรอคะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยหกเดือนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลองได้
อัตราการลาออกหรือเปลี่ยนหน้าใหม่ของที่นี่เยอะไหมคะ
เปลี่ยนหน้าใหม่เหรอตอนนี้เราทำมาปีกว่านะ มีลาออกอยู่คนเดียวเอง
ว้าวแสดงว่าที่นี่ดูแลดีมาก
อ่าแต่ให้ออกไม่นับ เราเราเล่นเราเล่นอย่าไปเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัว
โอ้ โหดมากโหดมากมีไหมคะมีไหมคะ
มีบ้างแต่ว่าก็อยู่ใน
มีบ้างคือแย่จริงๆ
period ที่ต้องการแหละ
คือเตือนไปแล้วหลายรอบก็
ก็มีบ้างใช่
อืมอันนี้ก็
เพราะว่าอย่างที่บอกไงพอมันเป็น new normal นะบางคนอาจจะปรับตัวไม่ได้
อืม อ่า
อ่าอะไรเงี้ยหรือบางคนก็จะ อ่าเขาเรียกว่า อี คิว อาจจะ ไม่ไม่ไม่พร้อม ในการปรับตัว
คือยังพัฒนาตัวเองไม่มากพอ
อืม
คุณอาจจะออกไปพัฒนาตัวเองก่อนแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็ได้
กลับมาได้ไม่มีปัญหา หรือบางคนนะถ้าเกิดว่าส่งมาแล้วสัมภาษณ์แล้วเนี่ยไม่ผ่านเนี่ยไม่เป็นไรนะยังกลับมาได้อีก
อืมก็วันที่คุณพร้อมก็กลับมาใหม่
คือเราเชื่อว่า คนพัฒนาได้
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 ใช่สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่โทนี่ฝากอะไรให้กับชาวโปรแกรมเมอร์พัฒนาตัวเองเพื่อเข้าสู่ความมั่นคงในหน้าที่การงานมาอยู่ในบริษัทใหญ่ๆอย่าง เอส ซี จี หรือที่อื่นๆแล้วก็ฝากถึงองค์กรอื่นๆที่กำลังจะโตขึ้นเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
โอเค จริงๆแล้วต้องบอกว่า ถ้าเกิดจะมาเพื่อความมั่นคงอ่ะต้องบอกน้องว่าความมั่นคงอ่ะมันไม่ได้มีจริง
อืม
สิ่งที่มันจะทำให้เรามั่นคงคือตัวเราเอง
นี่
เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเราแล้วก็เริ่มเลย เริ่มเลยหมายความว่าอย่าไปคิดท่าเยอะเราพัฒนาตัวเราเองได้ตลอดเวลาเช่นเราพัฒนาทางฝั่ง hard skill ที่เป็นโค้ดหรือทางฝั่ง cloud ฝั่งไหนเราพัฒนาได้เลย
อืม
soft skill เนี่ยก็พัฒนาการปรับปรุงในการคุยคนอื่นวิธีการ approach ใครแบบไหนอะไรเงี้ยอันนี้ทำได้เลยควรจะทำเลย ไม่ควรรอ
อืม คิดปุ๊บเปิดคอมขึ้นมาทำเลยก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องรอเลิก
ใช่ ใช่ไม่ต้อง
วันธงชัยวันไหนดี
plan เยอะ เราต้องมี mindset แบบ startup บวกกับ corporate
<laughs> ยังไงคะ
หมายถึงว่า mindset แบบ startup คือแบบพร้อมเปลี่ยนแปลงทำเลยได้ไวเลยแต่ corporate เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องพร้อมสเกล เราต้อง robust
อืม อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดเรา mix and match ได้เนี่ยมันเดินไปได้ developer ก็เหมือนกัน
ว้าวนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำงานกับพี่ชายที่เป็น
อืม
dev ที่เก่ง soft skill เลิศอย่างนี้นะคะ สมัครมาที่
<laughs>
เอส ซี จี ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ไว้ให้
ครับเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้
ใช่ค่ะแล้วก็
มาเป็นดูดีด้วยกันดูเดอร์
มาเป็นดูดีคือ doer แล้วก็ดูดีด้วย
ใช่
เดี๋ยวพี่โทนี่จะพาไปย้อมผมสีใหม่นะคะถ้าคุณเบื่อผมสีเดิม
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้ออยกับพี่โทนี่นะคะต้องขอลาไปพร้อมกับสายฝนด้านหลังนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่องสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยหรือ ที พี เอ นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ออยและพี่โทนี่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเบิร์ดนะครับเป็น team lead ของบริษัท เอส ซี จี Digital Office ครับผม
ทำงานกับ เอส ซี จี มานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็น่าจะเกือบเกือบปีแล้วครับตอนนี้
แบบปีชอบอะไรในเอส
ใช่ครับ
ซี จี คะ
ชอบใช่ไหมครับอ่าชอบที่เริ่มต้นนะครับเอาถ้าเกิดเรื่องบรรยากาศนะครับบรรยากาศของทีมที่ทำงานอยู่ที่ เอส ซี จี คือดีมากๆครับทุกคนแบบเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องแต่ว่าในความเป็นพี่เป็นน้องอะครับทุกคนจะมี passion ในการทำงานทุกคนอยากจะปรับโลกอยากจะเปลี่ยนโลกอยากจะทำให้ทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นทั้งในเรื่องขององค์กร เอส ซี จี เองแล้วก็ทั้งประเทศแล้วก็รวมไปถึงโลกนี้ด้วยครับผม
เอ่ออยากให้ชวนเพื่อนๆมาทำงานกับ SCG ค่ะ
โอเคครับ สิ่งที่เราจะได้จาก SCG นะครับคือเนื่องจาก SCG เป็นบริษัทใหญ่ครับ เพราะฉะนั้น scope งานของ SCG จะค่อนข้างใหญ่มาก ใหญ่จนที่แบบว่า เราอาจจะไม่ได้เห็นงานประเภทนี้จากบริษัทอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากที่จะมีประสบการณ์เนาะในการที่จะเติบโตในสายงานนี้ต่อไป ผมอยากเชียร์ให้เราลองมาสัมผัสงานที่ SCG ดูครับ
ชอบใน SCG ค่ะในการทำงานร่วมกัน
อ่าอย่างแรกเลยคือน่าจะเป็นทีมอะฮะทั้งทีมในที่นี้ไม่ใช่แค่ dev เนอะอาจจะเป็นทีมของทีมดีไซน์ด้วยทีม พี เอ็ม Tester ด้วยที่แบบเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยก็จะคุยกันหาทางออกร่วมกันว่าอะไรยังไงดี
อยากให้ชวนเพื่อนๆมาทำงานด้วยกันหน่อยค่ะ
อ่าก็สำหรับ เพื่อนๆน้องๆนะคะที่สนใจก็ลองส่งใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ SCG ก็เป็นที่ที่น่าทำงานจริงๆทีมทำงานก็ค่อนข้างคุยกันง่ายนะคะแล้วก็พี่ๆก็มีคนเก่งๆให้ปรึกษาเยอะนะคะ
ครับก็ถ้าเกิด ใครที่อยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆ เบื่องานที่ตัวเองทำแล้วแบบว่าอยากรู้ว่า บริษัทองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขามีอะไรแตกต่างกับสิ่งที่ เคยทำมาก็ลองยื่นเรซูเม่มาสัมภาษณ์ดูฮะแล้วก็ ลองดูมาจอยกันแล้วจะได้รู้ว่าเราทำงานกันยังไงแล้วมันสนุกยังไงครับ